สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำบัวลอยกล้วยน้ำว้าทานเองง่ายๆ เป็นสูตรที่ทำออกมาแล้วตัวแป้งมีความนุ่มหนึบหนับ ทานคู่กับน้ำกะทิอร่อยลงตัวมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมของตัวแป้งกันก่อนค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ จากนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มผสมกันเลยค่ะ ก็ให้เตรียมชามผสม จากนั้นก็ใส่กล้วยน้ำว้าที่เราหั่นเป็นแว่นแบบนี้ลงไป สำหรับกล้วยน้ำว้าที่เรานำมาใช้ในวันนี้เราใช้เป็นกล้วยน้ำว้าที่สุกงอมนะคะ เพราะว่าจะมีรสชาติที่หวาน แล้วก็ให้ความหอมของกล้วยน้ำว้าที่ชัดเจนค่ะ จากนั้นเราก็จะนำส้อมนะคะมาบี้ให้ละเอียด ตอนนี้เราก็ได้บี้กล้วยมาจนละเอียดดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่แป้งมันตามด้วยแป้งข้าวเจ้า ในวันนี้เราใช้แป้ง 2 ตัวนะคะ จากนั้นเราก็จะนวดให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี สำหรับในขั้นตอนนี้เราจะยังไม่ใส่ในส่วนของน้ำลงไปนะคะ เพราะว่าในส่วนของกล้วยก็จะมีความชื้นและก็ความแฉะอยู่ในตัวค่ะ พอนวดมาได้สักพักนะคะ ลักษณะของตัวแป้งยังมีความร่วนอยู่นะคะ เราก็จะใส่ในส่วนของน้ำเปล่าลงไป 2 ช้อนแกงค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราทยอยผสมลงไปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะนวดผสมไปจนกว่าทุกอย่างจะเข้ากันดี พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว จากนั้นเราก็จะมาเริ่มปั้นแป้งกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะปั้นแป้งบัวลอยแนะนำให้เราโรยแป้งมันหรือว่าแป้งข้าวเหนียวก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวแป้งบัวลอยติดภาชนะค่ะ จากนั้นก็ให้เราหยิบขึ้นมาปั้นสำหรับในส่วนของขนาดของตัวแป้งบัวลอยนะคะ ก็สามารถปั้นขนาดได้ตามความชอบ ส่วนของเราก็จะเอาชิ้นเล็กประมาณนี้นะคะ เวลาทานจะได้ทานง่าย ตอนนี้เราก็ได้ปั้นแป้งบัวลอยเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดประมาณนี้เลย ส่วนขนาดก็จะประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปต้มสำหรับในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งน้ำรอจนร้อนเดือดดีแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำตัวแป้งบัวลอยใส่ลงไปต้มค่ะสำหรับในขั้นตอนนี้ถ้าน้ำไม่ร้อนเดือดแบบนี้อย่าใส่ตัวแป้งลงไปเด็ดขาด เพราะว่าจะทำให้ตัวแป้งเละแล้วก็จับตัวกันเป็นก้อนค่ะ พอใส่ลงไปแล้วก็อย่าเพิ่งคนนะคะ รอให้แป้งเซ็ตตัวก่อนเล็กน้อย พอเราสังเกตว่าตัวแป้งเริ่มเซ็ตตัวดีก็ให้เราเริ่มคนได้ค่ะสำหรับในขั้นตอนนี้เราไม่ต้องใช้เวลาคนนาน เราจะคนพอให้ตัวแป้งของเราไม่ติดกันค่ะ โอเคค่ะ พอเราสังเกตว่าตัวแป้งของเราเริ่มกระจายตัวกันออกดีแล้วไม่จับตัวกันแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะต้มต่อไปจนกว่าตัวแป้งของเราจะสุกลอยตัวขึ้นมา ส่วนไฟที่ใช้ในการต้มแป้งในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟแรงนะคะ ต้มไปจนกว่าตัวแป้งจะสุกลอยตัวขึ้นมาสำหรับในขั้นตอนนี้นะคะ ในระหว่างที่รอให้แป้งสุกเราก็จะมาเตรียมในส่วนของน้ำเปล่าสำหรับในส่วนของตัวน้ำนะคะ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นน้ำเปล่าธรรมดา หรือใครจะใช้เป็นน้ำเย็นจัดก็ได้ค่ะ เอาตามสะดวกที่มีเลย ตอนนี้เราก็ได้ต้มแป้งมาจนสุกลอยตัวขึ้นมาหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะคนเพื่อเป็นการกลับด้านแป้งค่ะทำแบบนี้จะช่วยทำให้แป้งของเราสุกเสมอกันดี พอเราคนกลับด้านแป้งเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะต้มต่ออีก 2 นาที เพื่อให้แป้งของเราสุกทั้งข้างนอกและก็ข้างในทำแบบนี้จะช่วยทำให้เนื้อแป้งขนมของเรามีความนุ่มหนึบหนับค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มแป้งบัวลอยครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊ส พอปิดแก๊สเสร็จเราก็จะตักแป้งบัวลอยไปแช่ไว้ในน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้ค่ะ สำหรับในขั้นตอนนี้นะคะ การที่เราแช่ตัวแป้งไว้ในน้ำเปล่าแบบนี้จะช่วยทำให้ตัวแป้งของเราไม่อืดค่ะ พอใส่แป้งลงไปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ก่อน เดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของน้ำกะทิค่ะ ส่วนผสมของน้ำกะทิก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย ตั้งหม้อ จากนั้นก็ใส่หัวกะทิลงไป ในวันนี้เราใช้เป็นหัวกะทิกล่องสำเร็จนะคะ ก็จะมีความเข้มข้นแบบนี้ เราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปด้วยค่ะ หรือในขั้นตอนนี้ใครมีน้ำกะทิคั้นสดก็สามารถใส่ลงไปได้ เราจะใส่น้ำเปล่าลงไปด้วยนะคะ เพื่อไปลดความเข้มข้นของหัวกะทิ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทราย ในวันนี้เราใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ ความหวานก็สามารถปรับได้ตามความชอบ เสร็จแล้วใส่เกลือตามด้วยใบเตยมัดค่ะ ใส่ลงไปต้มรวมกันจะได้ช่วยเพิ่มความหอม จากนั้นก็เปิดไฟ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนกว่าตัวน้ำตาลทรายจะละลายค่ะ พอคนไปได้สักพักตัวน้ำกะทิก็เริ่มร้อน ในส่วนของตัวน้ำตาลก็ละลายแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่แป้งบัวลอยที่เราพักไว้ให้สะเด็ดน้ำลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะคนผสมให้เข้ากันดี จากนั้นเราก็จะต้มต่อพอให้น้ำกะทิเดือดขอบหม้อขึ้นมาค่ะ สำหรับในขั้นตอนนี้เราจะไม่ใช้เวลาต้มนาน เพราะว่าเราไม่ต้องการให้น้ำกะทิแตกมัน เราจะต้มพอให้เดือดประมาณนี้พอค่ะ พอน้ำกะทิเดือดประมาณนี้แล้ว จากนั้นเราก็ปิดแก๊ส พอปิดแก๊สเสร็จก็พักไว้ให้คลายร้อนก่อนนะคะ จากนั้นค่อยมาตักเสิร์ฟกันค่ะ ตอนนี้บัวลอยกล้วยน้ำว้าก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สีสันก็น่าทานมากเลยนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันเลยนะ ตอนนี้ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สีสันก็จะประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับในส่วนของรสชาติก็จะออกมาหวานกำลังดี ใครที่ชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มในส่วนของน้ำตาลได้ค่ะ ในส่วนของตัวน้ำกะทินะคะ ก็จะมีความหอมมันหวานกำลังดี ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ